วันนี้ค่ะได้ pod มาใหม่ก็เลยจะเอามาอวดกัน น้องมีชื่อว่า MOTISLITE ค่ะ พอเปิดออกมานะคะ ก็มาพร้อมคู่มือแต่แดสีน้องสวยมาก จริงๆแล้วเนี่ยโมติมีให้เลือกเยอะถึง 16 เฉดสีเลยนะคะ ให้ดูว่าสะท้อนแสงขนาดไหนก่อน มาพร้อมหัวชาร์จเรียบร้อยค่ะ แถมโมติแอบมีโหมดเทอร์โบให้ด้วยนะ ใครอยากรู้ลองไปหาวิธีดูสิว่าทำยังไง เวลาเสียบหัวแล้วก็ถอดหัว pod นะคะ ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้เลย ส่วนสีที่พิงใช้นะคะ ชื่อว่า Lucky Maple ค่ะ แล้วก็กลิ่นที่พิงใช้นะคะ ชื่อว่า Peach อูหลงทีค่ะ บอกก่อนเลยว่าตรงปกสุดๆ ส่วนใครยังไม่ได้ลองไปหาลองดูนะ ตามนี้เลยนะคะ